มาเริ่มให้ราคาเพื่อนๆกันเลยนะครับ นี่ก็คือส่งเหรียญมาขายจากอยุธยากันนะครับผมคุณทิตยานะครับ คุณทิตยาส่งเหรียญมานะครับหนึ่งบาทนะครับสองห้าศูนย์ห้านะครับจำนวนห้าสิบเหรียญนะครับห้าสิบเหรียญได้เหรียญละสี่บาทนะครับ ตรงนี้ได้สองร้อยบาทแล้วนะครับ ต่อกันไปเลยนะครับในถุงที่หนึ่งเสร็จนะครับ ถุงที่หนึ่งเสร็จแล้วต่อไปนะครับ สตางค์รูนะครับ เขาเรียกว่าไงดีเอาหนึ่งสตางค์รูกันก่อนดีกว่า นี่ก็คือหนึ่งสตางค์รูนะครับ หนึ่ง สตางค์รูนะครับหนึ่งสตางค์รูได้เหรียญละสิบบาทให้มาทั้งหมดสิบสองเหรียญราคาสิบบาทได้มาสิบสองเหรียญได้ร้อยยี่สิบครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นห้าสตางค์รูนะครับ ห้า สตางค์รูนะครับ ห้าสตางค์รูให้มาทั้งหมดสี่สิบเอ็ดเหรียญนะครับได้เหรียญละสิบบาทนะครับต่อไปก็จะเป็นสิบสตางค์รูนะครับ สิบสตางค์ รูนะครับ โอเคได้มาทั้งหมดสิบหกเหรียญนะครับสิบหกเหรียญได้เหรียญละสิบบาทก็ได้ร้อยหกสิบนะครับ ตรงนี้ได้สี่ร้อยกับอีกสิบบาทนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญเงินนะครับ สภาพนะครับ อันนี้ต้องขอแกะดูนิดนึงอันนี้เอาอะไรก่อนดีโอเค เหรียญนะครับครึ่งสตางค์นะครับ ครึ่งสตางค์นะครับได้มาทั้งหมดหกเหรียญนะครับให้เหรียญละยี่สิบนะครับ ยี่สิบคูณหกได้ร้อยยี่สิบนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญนะครับ เอ่อสิบสตางค์นะครับ สิบสตางค์เงินแท้นะครับ เงินแท้นะครับ สิบสตางค์เงินแท้ โอเคได้อันนี้ก็ ห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญ แล้วก็หนึ่งสตางค์นะครับ หนึ่งสตางค์ทองแดงนะครับ ได้มาทั้งหมดห้าเหรียญนะครับให้เหรียญละยี่สิบนะครับ ห้าสองเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อไปนะครับเหรียญนี้ขอดูนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีความสึกกับไม่สึกนะครับ สึก สึกกลางนะครับ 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 โอเค ก็สึกกลางๆนะครับ ราคาราคาไปนะครับเหรียญนี้นะครับได้มาทั้งหมด สองสี่หกเหรียญนะครับ ได้มาทั้งหมดหกเหรียญ หกเหรียญนี้ให้เท่าไหร่ดี มันสึกนะครับ ครับไปให้สามสิบบาทแล้วกันครับสามหกสิบแปด โอเค คิดหนักนิดนึงครับเพราะด้วยความสึกของเหรียญนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญพญาครุฑนะครับ ได้มาหกเหรียญนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าสองห้าหนึ่งห้าห้าบาท ได้มาทั้งหมดหกเหรียญนะครับให้